ขอพูดเรื่องนี้ก่อนก็คือหนูอะไปถามเพื่อนเนี่ยแหละถามเพื่อนว่า ลองออกเสียงวง QRRA สิเพื่อนแบบว่าอะไรนะ <laughs> คือเพื่อนแบบเหมือนต้องเค้นออกมา อย่างเงี้ยเขาจะแบบต้องปั้นนะต้องปั้นอ่ะสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะเรียกว่าคาร่าคาร่าคาร่าใช่ไหมคะแต่กิมมิคของวงเราอ่ะมันมีพิเศษก็คือ แค่ชื่อ ก็เป็นกิมมิคแล้วเพราะว่ามัน challenge ทุกคนมากๆในการออกเสียงมันต้องเป็น feel แบบ หนูเห็นคลิปที่น้องปาเอไปออกเสียงมา
คำเรียกร้องกับคำถามนี้มาหลายคนมากๆเลยนะคะ ก็คือ การออกเสียงคำว่า QRRA นะคะ ก็ตัว Q เนี่ยมันจะเป็นพยัญชนะใช่ไหมทุกคน แล้วก็ตัว R ที่ตามข้างหลังเนี่ยมันก็คือตัว R ซึ่งมันก็อ่านว่า R ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เอาตัว Q กับตัว R มารวมกันเป็น car แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น R กับ A ใช่ไหมคะ ก็อ่านว่า ra ra อะไรอย่างงี้ แล้วก็เอามาบวกกันก็จะเป็น QRRA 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 อะไรอย่างงี้ค่ะ ไม่ยากนะทุกคน <laughs>
ใช่ค่ะเราต้องออกเสียงแบบ นั้นนะคะตัว R ตัว R เป็น Kara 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 สวัสดีค่ะ New Kara แล้วทุกคนหนูว่าเห็นภาพนะเห็นภาพตอนที่แบบว่าสมมุติว่าเราไปเดินโปรโมท PR ใช่ไหมคะ จะต้องมีแบบแฟนคลับเรียกเราใช่ไหมหนูก็แบบเห็นภาพว่าแบบเฮ้ยเขาจะต้องตะโกนเรียกแต่ก่อนที่เขาตะโกนอ่ะเขาจะต้องแบบ <laughs> เขาจะต้องแบบว่าซ้อมฝึกซ้อมก่อนก็คือสมมติพวกหนูเดินมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาก็ตะโกนเรียก คาร่า คาร่าคาร่าอย่างเงี้ย สมมติคนที่ไม่รู้จักเขาก็จะแบบเอะว่าเอ๊ะวงนี้ชื่อเก๋จังเลยคาร่าอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะกว่าจะมาเป็นคาร่าเนี่ย <laughs> คือมีหลายหลายชื่อมากๆแบบมากๆเลย ใช่แล้วก็แบบเราก็ลองแบบเอาตัวอักษรมาเรียงกันว่าอย่างไงมันจะสวยดีอะไรอย่างเงี้ย อีกเหตุผลหนึ่งนอกจากพวกเรื่องเสียงที่ เราจะ เอาตัว Q กับตัว R เวลามารวมกันมันจะเป็น QRRA ใช่ไหมคะแต่เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะนอกจากบอกการออกเสียงปุ๊บอะ รู้สึกว่าตัว Q อะ มันดูเป็น feel แบบ ผู้หญิงอะดูเป็นผู้หญิงแล้วก็ดูมีความแบบตัว Q ก็หมายถึง แบบ queen อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จะดูเป็น feel แบบผู้หญิงที่ดูมีความแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เข้าถึงยากขนาดนั้นค่ะ คาร่านี่ใช่ร้องประสานเสียงหรือเปล่าอาจจะเป็นคอรัสหรือเปล่าตึงโป๊ะ เผื่อบางคนยังไม่รู้เนาะก็แปลว่าหญิงสาวผู้เป็นที่รักผู้หญิงผู้เป็นที่รักแล้วก็แปลว่าเพชร อะไรเงี้ยค่ะใช่จริงๆ เพชรเนี่ยอันเนี้ย คือหนูอะลองเสนอไปเฉยๆว่าเอ้ย วงเราอะดูเป็น feel แบบ เหมือนทุกคนอะมี ความประกายในฉบับของตนเองใช่ไหมคะแล้วพอมาอยู่รวมกัน5คนเนี่ยมันก็จะยิ่งเปล่งประกายขึ้นไปอีกคราวนี้หนูก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะอะไรที่แบบ จะสะท้อนถึงความเปล่งประกายได้บ้าง ก็เลยนึกถึงเพชรขึ้นมา อย่างวงไลล่า ไวล่าก็จะมีสีที่เป็นประจำตัวของตัวเองใช่ไหมคะคราวนี้หนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะเอาอะไรดีที่แบบเป็นประจำของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า ถ้าเป็นเพชรเนี่ย หนูก็เลยไปดูมาแหละคือหนูแบบอยากรู้ไงก็เลยลองไปดูว่าเพชรเนี่ยมันมีสี ใช่ไหมคะแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นสีแล้วเนี่ย มันมีเป็นสีแบบจันทร์คนเกิดวันจันทร์ถึงอาทิตย์สีอะไรมีไหมอะไรเงี้ยเพชรที่แบบสมมติว่าเพชร วันอาทิตย์สีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองไปดูปรากฏว่ามีค่ะ มีแล้วคราวเนี้ย ตอนที่หนูคิดอะหนูก็แบบเฮ้ยถ้าสมมติว่าเรา5คนมีใครคนใดคนหนึ่งเกิดวันเดียวกัน ก็อาจจะไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าไปส่องในประวัติดูว่าแต่ละคนเกิดวันไหนอะไรเงี้ยค่ะพอไปดูปุ๊บโอ้โชคดีมากทุกคน ทั้ง5คนไม่มีใครเกิดตรงกันเลยคิดว่านะคะคิดว่าเพชรน่าจะเป็นกิมมิคสำหรับวงเราเวลาแบบ มีคนถามว่าเฮ้ยทุกคนมี สิ่งแทนตัวของแต่ละคนไหมเราก็น่าจะตอบว่าเป็นเพชรของแต่ละคนค่ะ อย่างของหนูเนี่ยตอนแรกอะหนูแบบภาวนาว่าแบบ เพชรอะอยากจะเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีส้มจังเลย แต่ปรากฏก็คือ ไปดูมาของหนูเป็นเพชรสีแสด ซึ่งสีแสดมันก็ยังอยู่ในเครือแบบ ในแบบแถวๆแบบสีส้มอยู่ดีก็เลยโอเคสงสัยเราจะถูกโฉลกกับสีส้มมั้งสีส้มน่าจะเป็นสีที่มงคลสำหรับเรา อันนี้ไม่ได้มูเลยนะ <laughs> แต่คือไปดูมาตอนแรกนึกว่าจะหลุดพ้นจากสีส้มแล้วแบบเพราะว่าอยากได้สีอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏ เราก็ยังเป็นสีส้มแต่มันคือสีแสดอะทุกคนแต่เป็นสีส้มแล้วกันเนาะ สีส้มดีกว่า สรุปนิวไปเต้นตาตอนย้อนใส่ใครอ๋อทุกคนหนูจะมาเล่าเรื่องนี้ก็คือเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นหลังออดิชั่นแต่ว่า เรายังไม่ได้เลือกกันว่าจะเป็นใครดีที่แบบว่า เข้ามาเป็น2สมาชิกของ QRRA ใช่ไหมคะแต่ว่ามีการพูดคุยกันแล้วจากทุกๆฝ่ายรวมถึงแบบพวกเราด้วยเนาะที่เป็นสมาชิก คือ choice เยอะมากเพราะว่าทุกคนที่มาออดิชั่นวันนั้นนะคะคือทำได้ดีหมดทุกคนเลยแล้วก็ บางคนก็แบบเซอร์ไพรส์มากๆ คือเราไม่ได้แบบว่าใกล้ชิดแบบ ไม่ค่อยได้เห็นเขาอะค่ะ คือต้องบอกว่าพวกคลาสร้องคลาสเต้นนะคะจะมีการสอบอยู่แล้วเนาะ เป็นการสอบว่าแต่ละคน member แต่ละคนมี skill อยู่ในระดับไหนอะไรเงี้ยค่ะ เป็นการวัดศักยภาพแล้วก็ดูพัฒนาการ ตลอดที่อยู่ในวงมาอะไรเงี้ย ซึ่งของรุ่น3อ่ะ พวกหนูไม่ค่อยแบบเห็นขนาดนั้น เพราะว่า ตอนสอบก็คือเราไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันนะคะ คือบางคนที่ส่วนตัวหนูอะที่หนูเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ ตอนออดิชั่นเนี่ย เสร็จปุ๊บก็ต้องมีการมาคุยกับคุณครูแล้วก็ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ก็เลยหันไปถามครูว่าครูคะคนนี้แบบตอนอยู่ในคลาสร้องตอนสอบเขาแบบยังไง ครูเขาก็บอกว่า ถ้าคนนี้ตอนแรกๆมาแบบ ยังทำได้ไม่ค่อยดีแต่ว่าเขาก็เหมือนพัฒนามาขึ้นเรื่อยๆจนแบบ เลื่อนมาอยู่อีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ คือ จะบอกว่าทุกคนที่มาออดิชั่นคือทำได้ดีหมดทุกคนแล้วคือตอนที่หนูแบบเลือกคือแบบอ้า เลือกไม่ถูกจริงๆอ่ะคือรักพี่เสียดายน้องอ่ะคำนี้ใช้ได้จริงๆนะในเหตุการณ์นั้นอ่ะ คือแบบดีมากอ่ะแล้วตอนที่ยังไม่ได้เลือกว่าจะเป็นใครแล้วมันก็มีงานกีฬาสี แล้วคือแบบตลกมากไม่เจอคนอื่นนะเจอพี่ป๊อปเพราะว่าตอนนั้นเหมือนแบบเรากำลังถ่าย dance practice เพลง Make Noise กันอยู่แล้วก็หันไปเจอพี่ป๊อปพอดีก็เลยหันไปแซวพี่ป๊อปทำท่าตาตอนย้อนใส่ เพราะว่าทุกคนจะต้องเต้นเพลงตาตอนยอนเพราะว่าเพลงตาตอนยอนอ่ะเป็นเพลงที่ใช้ออดิชั่นใช่ไหมคะก็พอเข้าไปในห้องใช่ไหมคะ ก็เจอพี่ป๊อปก็เลยถามแล้วปรากฏว่าไปย่าเดินมาพอดีแต่ว่าหนูว่าเคยถามน้องว่าจำได้ไหมพี่เคยทำท่านี้ใส่อะไรเงี้ยน้องบอกว่าน้องจำไม่ได้ แล้วแบบตลกมากหนูทำใส่ แค่สองคนเนี่ย แล้วแบบ เป็นความบังเอิญนะความบังเอิญมีอยู่จริงนะทุกคนคือ จริงๆนะการเลือกครั้งนี้เราไม่ได้แบบ เลือกเพราะ มีความสนิทสนมกับใครมากที่สุดไม่มีนะคะเราเลือกดูจากหน้างานว่าใครทำได้ดีแล้วก็มองว่าถ้า เขาคนนี้ได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกเนี่ยจะสามารถ มีเคมีกับเราได้ไหมแบบว่าเข้ากันได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วปรากฏก็คือแบบ เฮ้ย เป็นสองคนนี้ตอนแรก คือแบบไม่ได้คิดว่าจะเป็นสองคนนี้ด้วยอะคือทุกคน เป็นความบังเอิญที่หนูไปทำท่านี้ใส่อะแล้วไปเขาก็น้องเขาก็เดินมาพอดีแต่น้องจำไม่ได้นะแต่หนูจำได้น้องถามว่าทำไมพี่นิวต้องทำท่านี้ใส่ ทุกคนเลย แต่พี่จะบอกว่าพี่ทำใส่แค่ สองคนนี้ คืออาจจะมีคนอื่นเดินมาเห็นแหละแต่ว่าหนูอาจจะไม่เห็นเอง คือตลกมากเลยเหมือนแบบเจ้าแม่ <laughs> เจ้าแม่อะไรสักอย่าง หลังจากนั้นเราก็แบบมาทำการเลือก กันนะคะแล้วก็แบบคือคุยนานมากๆกับทางผู้ใหญ่ ซึ่งผู้ใหญ่ก็บอกว่าอยากจะให้เราเป็นคนเลือกมากกว่า เพราะว่าเราเป็นคนอยู่ในวงนี้เนาะต้องทำงานตรงนี้เนาะอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องหนูก็รู้สึกว่าอยากจะฟังความเห็นจากทางผู้ใหญ่ด้วยว่าเขายังไง คือทุกคนอะมีของ ในตัวอยู่แล้วอะอยู่ที่ว่าณวันนั้นอะใครจะทำได้ดีหรือไม่ได้ดีแค่นั้นเอง ประทับใจมากๆ บางคนคือแบบว้าว ขนลุกอะหนูแบบขนลุกหนูยังหันไปแบบ หันไปบอกหันไปมองหน้าครูอะ หันมองหน้าครูเอแล้วก็แบบครูขนลุกอะคือดีมากอะดีจริงๆ พวกหนูก็เป็นกรรมการนั่งอยู่แบบเป็นโต๊ะสีขาวๆอะคือหนูเข้าใจ feel แล้วอะ ตอนที่แบบ มีการออดิชั่นแล้วเราต้องไปนั่งเป็นคนไปนั่งดูอะมันรู้สึกยังไงมัน และยิ่งเป็นเพื่อนด้วยอะแบบ member ด้วยกันเองเราจะรู้สึกแบบเขินอะทุกคน เวลาเขาสบตาเราเราก็จะแบบยิ้มให้กำลังใจ ไม่กล้าทำหน้าดุใส่อะเห็นมีถ่ายเก็บไว้เบื้องหลัง แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะปล่อยคลิปออกมาไหม ก็ต้องรอดูอีกทีนึง อาจจะแบบ คัดเฉพาะคนที่ ติดเข้ามา อาจจะแค่แบบว่า เล่า แค่สองคนที่เข้ามา หลังจากนั้นเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ย หลังจากที่ออดิชั่นเข้าได้แล้วเป็นยังไงต่อ คิดว่าเขาน่าจะตัดตรงนี้ลงมากกว่า ต้องไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าจบไลฟ์ บ๊ายบาย
Hurry up, B for the beat drop.